มันบ่มีบ่อนใส่ก็เฮ็ดอันเดียวนะก็ได้แต่อันเดียวนั่นแหละมา
สวัสดีครับผมบ่าวรันนี่ครับผม ก็ อี พี นี้นะครับบ่าวรันนี่ยังอยู่ที่สปปลาวนะครับผมก็บ่าวรันนี่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะก็เป็นทริปมาสู่ขอสาวตาดำนะครับบ่าวรันนี่ก็ พาแม่กับอามาด้วยนะครับตอนนี้แม่กับอาก็ไปช่วยงานตั้งแต่เช้านะครับบ่าวรันนี่กับสาวผู้พานคุณอ่านกำลังเพิ่งแต่งตัวเสร็จนะครับผม ไปพร้อมหรือยังครับผม โอ้สาวผู้พันไม่ตื่นเต้นเลยเนาะขึ้นรถแล้วนะครับผม โอ้ ไปวันนี้ก็เป็น งานมั่นของบ่าวรันนี่นะครับกับสาวตาดำเนาะ ก็เมื่อคืนนอนอยู่ที่ที่พักนะครับผมยังไม่สามารถที่จะ นอนบ้านผู้สาวได้นะครับไปตอนนี้เดี๋ยวเดินทางไปบ้านผู้สาวนะครับเขาก็กำลัง เตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะเตรียมกับข้าวนะครับเตรียม ต้อนรับแขกด้วยนะครับวันนี้แขกมาเยอะนะครับผมฝั่งสาวตาดำเนาะ ไป ไปบ้านกันครับผม บ้านหนองบัวทอง ไปมาถึงแล้วจ้า
ตื่นเต้นแทนนะครับ
ตื่นเต้นบ่
<laughs> ตื่นเต้นแทนมาแล้วนี่
โอ้ยมาทุกวันก็ได้เนาะ
<laughs> แต่มันไม่เหมือนกันในวันนี้นี่
โอ้ยวันนี้ ญาติไม่ได้เยอะนะครับเป็นงานผูกแขนน้อยๆเฉยๆมีแค่ญาติผู้ใหญ่มาซื่อๆแม่นบริห้องคนหมดบ้านดิ ผูกแขนซื่อๆนะครับ โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมประมาณ เจ็ดโมงนิดๆนะครับ ไม่เยอะเด้คนวันนี้นะ ป้าตื่นแต่เช้าเลยบ่สาวตาดำเห็นบ่
ตื่นแต่เช้า
ตื่นมาล้างถ้วยตั้งแต่เช้านะครับ
เจ้าหั่นแหละบ่มาสวย
<laughs>
โอ้ยนี่เป็นแขกรับเชิญ บ่เป็นเจ้าภาพ
แขกรับเชิญได้เลยเนาะเดี๋ยวขึ้นดูข้างบนบ้านครับผม แม่บอลนี่กำลังเตรียมผ้าขวัญนะครับผูกแขนครับผม โอ้นึกว่าแม่ไปทำกับข้าวนะครับ มาเตรียมผ้าขวัญ แม่กำลังเตรียมฝ้ายผูกแขนนะครับ
ไม่ผูกแขนนะครับ แต่งก็ได้ดอกก็จะทำนี่ก็พ่อเลยอยู่ดีมีแห้งเอากันพออันนั้นเอาหักเอาแพงกันแล้วก็พ่อนั่นแหละข่อยว่าจะดู
ครับผมด้านหลังก็เป็นแม่ครัวนะครับ
หิวข้าวเลย
หิวข้าวแต่เช้าเลยเนาะ
หิวนะ
มาวันนี้มีงานผูกแขนบ่าวรันนี่ครับผมก็ อยู่ลาวยังถือประเพณีความเชื่อนะครับผมยังนับถือ บรรพบุรุษเนาะที่ เสียไปแล้วครับผมก็ มาบอกกล่าวเนาะว่าวันนี้เป็น สีสันวันดีนะครับของลูกนะครับจะผูกแขนนะครับก็เลย แต่งผ้าข้าวนะครับ ร้องหาปู่ย่ามา กินข้าวเนาะ มาบอกมากล่าวนะครับ ว่าวันนี้เป็น วันดีของลูกนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้
ขันห้าได้หมากช่องคำยาช่องกอกขันห้า
น้ำพามาน้ำแข็งใส่ปล่อยแม่ก็มากินน้ำกันนี่แล้ว เปล่าก็ได้
สองกับสองฝ่ายตะดองกินน้ำกันนี่แล้วเปล่า
พ่ออีแม่ปู่ย่าก็มากินน้ำกันนั่นแหละป้าลูก
แม่นชีนนั่นได้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
เขาก็หาเงินหาคำก็ให้ได้ปีหน้าปีฮื้อเขาได้เงินแล้วเขาก็มาแต่งบาท
บ่ได้ลักบ่ได้ไล่ดอก
ได้ลืมได้ถั่ว
ลูกพุกขึ้นให้เขาหาเงินหาคำลูกหลานก็ได้
เขาผัวเดียวเมียเดียวเขาห่างเขามีเขาข่วงเขาข่วง
กินแป๊บซี่
กินแล้วก็ขี่ม้าเมื่อบ้านนี่นะนี่บ้านทุกเจ้าพุ่นแล้ว
มาบักขาวเนาะ
เออเทให้มาบักขาวนะ
ดีมีแห้งลูกเต้าก็ดีหมดกูผู้คนนั่นแหละลูกหลาน
พุกขึ้นหาเงินหาคำก็ได้เอา
เขาหาเงินได้เขาก็มาเฮ็ดไม้บาท
เดียวว่าสิป้า
ป้าสาวผู้พันลงมือเองเลยเนาะ โอ้ อันนี้ก้อยสุกนะครับ
บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่
ปรุงเองทำเองเลยเนาะ กระทะคือใหญ่แค่นี้ อ่า กระทะวักใหญ่นะครับ
ระวังเรือเจ้า
เอาให้มันสุกเลยหูดับได้ เอาให้มันสุกๆเลย
เออผมได้ยินได้บ่
อันนี้ก้อยหมูได้นี่เนาะ ก้อยหมู ไปขึ้นทางบนนะครับผมเพื่อนบอกว่าถึงเวลาแล้วผูกแขนนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวจอย ไป โอ้ถึงเวลาแล้วครับผมหมอสูตรเพิ่นมาแล้วนะครับ พร้อมแล้วบอ <laughs> แม่ก็ยังไปกินข้าวบอ
เออ หมื่นบาท อย่าน้ำก็เด้อ หมื่นบาทได้ คนไม่ร้อยนะห้าหมื่นนะ คูณลูกหลานเขาหมูเขามี ยกขึ้นไปสิเออ ขึ้นเพียงหน้าผาก วิดปาก เพียงปากหันวิดปากหัน ขอบคุณเอาขึ้นพี่พี่ เออเด้ออยู่ดี
สัมมาสัมพุทธัสสะสารนังกัสสามิตติยัมปิพุทธัง อายุวัฒนังติชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสันตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนัง เตสีตังยาวานิพานังสารนังอยู่สมัยสลายมีตังฝ่ายทุกแขวงเห็นใส่กอแก่และตานาย ผลวันห้ามปีใหม่พามห้องเดือนสามผู้สาวห้ามมาโอ้เอาน้ำขับกวางมองห่างเป็นสองขอเป็นน้องยังยิง วานายืควานายื
ตอนนี้ก็เอาผ้าขวัญนะครับผมเข้าไปไว้ในห้องนะครับ ห้องนอนนะครับ
ก็ถึงว่ามันเลิกทางนอนนั่นแหละ
เออ อยากไปเลยอยากไปเลย สี่มัดสี่มัด อยากไปเลย บาทหนึ่งแล้วเพิ่นให้แล้วเออเงินมัน
สี่มัดเพิ่ม
เป็นเงินข้าวหมูค่าสินสอด
อ้าว
อ้าวอันนี้
เออ เออแต่นี้ก็ไปเออเก่าฟังเออเก่าขวางเออเขาได้รับลาภเออได้โชคมาหาได้ตกขุมเงินขุมคำแล้วได้
แหลมมาไปแหลมมา
บัดมือแล้วกาเมื่อได้มาตกมาแต่งโดยความ ชุกกายสบายใจมันเลย มันเลย บ่ได้รู้จักมากุ้ง
เด้อ
ครับผม วันนี้เนาะบ่าวรันนี่ได้เดินทางมาจากประเทศไทยนะครับมา อันนี้เป็นงานมั่นนะครับผมไม่ใช่งาน สู่ขอเนาะอันนี้เป็นงานมั่น นะครับ ก็หลังจากนี้เนาะสาวตาดำก็ สามารถที่จะเดินทางไปไทยก็ได้นะครับไปลาวก็ได้เพราะว่า เรา ทำตามประเพณีเรียบร้อยแล้ว
ก็คือผู้ใหญ่รับรู้ทั้งสองฝ่าย
ใช่ก็คือจะจะข้ามไปข้ามมาได้หมดนะครับ ก็ เจ้าผู้ใหญ่บอกว่าให้สาวตาดำอยู่บ้านก่อนสามวัน แล้วก็ ว่าจะพาสาวตาดำเดินทางท่องเที่ยวก่อนนะก่อนที่จะกลับไทยนะผมสัก ห้าหกวันเนาะ
สาวตาดำจะกลับไทยได้ไหม
ตอนนี้สาวตาดำกำลังทำบัตรอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเราสาวตาดำจะข้ามประเทศเนาะก็ต้องมีพาสปอร์ตคือเราจะข้ามมาลาวเราก็ต้องมีพาสปอร์ต ก็รอพาสปอร์ตประมาณกลางเดือนแต่ก่อนที่ถึงกลางเดือนนี้จะพาเที่ยวก่อน
ครับ
สาวตาดำไม่ได้เคยไปใส่แล้วเนาะ
เคยเคยไปไกลสุดที่ไหนเนี่ย
สวรรค์
สวรรณเขตไกลสุดแล้วอ๋อ
ไปไกลสุดไปสวรรณเขต สวรรณเขตก็ห่างจากนี่ประมาณสี่สิบโล
ครับ
แค่นั้นนอกนั้นไม่เคยไปใส่เลย นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เสร็จพิธีเนาะสำหรับ งานมั่นนะครับผมเหลืองานแต่ง
<laughs>
เดี๋ยววันนี้ก็จะไปจัดที่ที่ไทยอีกไหม
อ่างานมั่นนี่บ่หรือว่า
ไม่งั้นเพราะว่า ญาติบ่าวรันนี่ยังไม่ยังไม่รับรู้เลย
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นญาติของฝั่งสาวตาดำ
ครับ
แม่จะคนละส่วนวันนี้ก็จะจัดอีกส่วนหนึ่ง
อืม
น่าจะจัดหลายรอบ
<laughs> งานมั่นนู่นนี่แล้วก็แต่ง
แม่
แต่งแต่งอยู่นี่อีกใช่ไหมแล้วก็แต่งอยู่นู่นอีก
เดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนคือก้อนหนึ่งก่อนมาแต่งอยู่นี่เลยไว้แต่งอยู่นู่นเลย
อ๋อครับผม
มันจะจัดงานซ้ำซ้อน
ครับ
ก็น่าจะแต่งฟังได้ฟังหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะผมต้องหาตังค์ก่อน
<laughs> ก็แปลว่าหลังจากนี้สาวตาดำก็สามารถแบบออกไปไปเที่ยวไปค้างคืนไกลๆได้เนาะ
เอาเรื่องสินสอดไหม
อ่ะสินสอดเท่าไหร่ครับ
เรื่องสินสอดนะครับผมก็ เงิน ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับแล้วก็ทองลงไป
อืมครับ
อันนี้บ่าวรันนี่โตแล้วนะ
<laughs>
แต่ก่อนสองแสนนะครับผมแม่คนลดให้
อืมครับ
ฮักเพลงกันเนาะไปมาหาสู่กันตลอดแม่ลูกหลอเนาะ สินสอดก็ไม่เอาเยอะนะครับ ก็ทำตามจารีตประเพณีนะแล้วก็เสร็จนะเหลืออีกงานแต่งทีนี้อันนี้งานหมั้น <laughs> ไปเสร็จแล้ว
ไป
ทานข้าว
ไปครับ พาขวัญนี่ต้องสามวันเหมือนกันเลยเนาะพาขวัญนี่นะ
สามวัน
เหมือนอยู่ในไทยเนาะตั้งไว้สามวันห้ามล้ม
ตั้งไว้สามวัน
อืมโอเคครับ
อืม หลังจากสามวันเป็นไหนบารมีจะพาไปเที่ยว
โอเคป่ะ ตอนนี้ก็เอาพาขวัญนะครับผมเข้าไปไว้ในห้องนะครับ ห้องนอนนะครับ
บ่ได้แม่นน้ำธรรมดาน้ำศักดิ์สิทธิ์